สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวจุ๋มชุมแพกมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะมื้อนี้อ่าสาวจุ๋มชุมแพกะที่มาเว้าเรื่องเล็บเนาะเว้ากันเลยมื้อนี้ยืนท่าพี่เขาเจ้ามาฮับไปกินข้าวเจ้าของร้านเล็บที่ฮับไปกินข้าวเฮ็ดเฮ็ดเรื่องอันทำเล็บค้างไว้สองสามเรื่องจากปีที่แล้วมื้อนี้ก็ก็ก็ดีใจค่ะที่คลิปของสาวจุ๋มมีคนเบิ่งแล้วก็มีคนได้ประโยชน์จากจากคลิปที่แล้ว ผู้ลางคนก็คอมเมนต์มาว่าได้เป็นช่างเฮ็ดเล็บแล้วว่าซั่นว่าอ่ะเนาะมาเว้ากันใหม่เว้าใหม่เว้าใหม่คือใหม่อีกละปีนี้หนึ่งถัดไปสาวจุ๋มจุ๋มเออคลิปของเขาก็มีประโยชน์อยู่ตัวนี่แหมก็เลยคิดไปจั่งซี้โอ้ยย่างเข้าโรงรถก่อน <laughs> หนาวอ่ะมาค่ะเว้าเรื่องรายได้ค่ะ รายได้รายได้ของทำเล็บ รายได้ของช่างทำเล็บ หัวข้อของมื้อนี้เนาะโอ้ยหน้าคือมันหยาบๆจั่งซี้บ่เป็นหยัง รายได้ของช่างทำเล็บ ช่างทำเล็บแล้วแต่ร้านนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เข้ามาฟังใหม่หรือว่าคนที่กำลังสิว่าเอ้ยเฮ็ดเล็บนี่ที่มีรายได้อิหยังบ่ฮ้อหรือว่าจั่งใดน้อกินค่าคอมค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่าคอม โดยทั่วไปนะคะรัฐอื่นนี่สาวจุ๋มชุมแพนี่บ่รู้แต่ว่าที่จุ๋มอยู่นี่คือรัฐมิชิแกน หกสิบ สี่สิบ หกสิบนี่คือเราได้ค่ะ สมมุติว่าเราเฮ็ดเล็บได้ร้อยหนึ่งสมมุติเนาะตีเป็นตัวเลขกลมๆ เจ้าของร้านก็สิเอาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เป็นค่าสีค่าค่าสีค่าน้ำค่าไฟค่าอิหยังต่างๆนานาจะช่างทำเล็บนี่ก็คือได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์เอ่อแต่ว่าพวกแปรงพวกอิหยังจั่งซี้พวกถุงมือจั่งซี้เราจ่ายเองค่ะเราซื้อเองเป็นของพวกที่เราใช้ส่วนตัวเราค่ะเราซื้อเองจ่ายเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะในร้าน อันนี้คือรายได้ของช่างทำเล็บค่ะ ได้น้อยได้หลายแล้วแต่ความขยันค่ะ แล้วแต่ความหมั่นค่ะ ที่เฮ็ดห้ามื้อหกมื้อเจ็ดมื้อนี่ก็แล้วแต่เลยค่ะ เอาตามความสะดวก ถามว่าสวัสดิการของช่างทำเล็บถ้าเกิดเทียบกับอาชีพทั่วๆไปนะคะก็คือเราก็บ่ได้มีแบบว่าประกันสุขภาพ ประกันสังคมเอ่อ vacation pay หรือว่าลาพักร้อนได้ตังอิหยังบ่มีค่ะเราเอิ้นว่า independent contract ก็คือเป็นพวกฟรีแลนซ์คล้ายๆฟรีแลนซ์น่ะค่ะจ่ายจ่ายภาษีเอง ภาษีนี่เขาก็ก็เอิ้น เอิ้นว่า หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็คือหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเราต้องจ่ายภาษีเองทุกสามเดือน อันนี้คลิปที่สามจุ๋มว่าคือเว้าไปเว้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพราะว่าเป็นคลิปสดเลยคิดเองตอนคิดตอนนี้เว้าตอนนี้เลยบ่ได้เขียนสคริปต์อิหยังทั้งสิ้นเว้าคือจั่งหมู่เว้าให้กันฟังแบบนี้ล่ะจ้ะเอาง่ายๆสดๆไปเลย คิดอิหยังออกมาได้ก็เว้าไปเลย ถ้าเกิดผู้ใดมีคำถามอิหยังก็ถามลงใต้คลิปเลยนะจ๊ะสาวจุ๋มชุมแพถ้าเกิดแชร์อิหยังได้ก็จะแชร์ลงไป ให้ฟังเนาะ เอาแบบสดๆง่ายๆไปเลยคล้ายๆแบบมาแชร์ประสบการณ์เว้าประสบการณ์ให้กันฟังแบบพี่น้องเว้าสู่กันฟังเลยจ้ะเอาแบบง่ายๆเลย นั่นล่ะ ถึงไหนแล้วเฮ้อถึงเรื่องสวัสดิการ สวัสดิสวัสดิการนี่เขาก็สิบ่ได้มีแบบว่า เออ ประกันสังคม ประกันสุขภาพหยังบ่ค่ะ ถ้าเป็นงานเป็นงานที่ว่ารายได้พิเศษเพิ่มขึ้นจากสามีน่ะได้ค่ะ ถ้าสิเป็นงานหลักนี่ก็คือเขาต้องซื้อทุกอย่างเองนะคะรายได้ของช่างทำเล็บก็ขึ้นอยู่กับความขยัน ขึ้นอยู่กับความว่าเขาเฮ็ดงานเก่งได้เงินน้อยเงินหลายก็แล้วแต่ความสามารถเลยค่ะ หลายๆอย่างเขาก็ต้องทำใจเพราะว่าบางเทื่อนี่ เอ่อจั่งใดล่ะ ลูกค้าเนาะเวลาเฮ็ดงานกับลูกค้าก็ก็มีทั้งดีทั้งคนบ่ดี คือคนบ้านเรานี่แหละค่ะฝรั่งก็บ่ได้แบบว่าเลิศเลอ perfect อิหยังกะดักกะด้อเดะเขาเจ้าก็ถามว่าดีบ่ก็ดี แต่ว่าถามว่าความเป็นความเป็นคนน่ะค่ะ ความเป็นมนุษย์ก็คือคนบ้านเรานี่แหละค่ะถืกผู้ดีก็ดีก็ใจดีหลายๆเออซั้นซี้ง่ายให้เงินพิเศษถืกคนบ่ใจดีก็ต่อแล้วต่ออีกค่ะบ่ต้องห่วงค่ะ ต่อแล้วต่ออีก คือแพงแท้อิหยังซี้ เออค่ะ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะที่ว่าจั่งใดดีล่ะ คลิปนี้ก็เว้าถึงว่ารายได้ของช่างทำเล็บของช่างว่าซั่นนะของช่างทำเล็บเว้าไทยก็บ่คล่องเว้าลาวก็บ่ชัดเอาภาษาอังกฤษก็พอกำกาอะค่ะ นั่นล่ะค่ะก็มาเว้าสู่ฟังค่ะ คลิปนี้สั้นๆก็เว้าถึงว่า รายได้ของช่างทำเล็บ ช่างทำเล็บได้เท่าใด กินเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ สรุปก็คือกินเป็นเปอร์เซ็นต์ กินเป็นเปอร์เซ็นต์กับเจ้าของร้าน แบ่งกันแล้วแต่ที่ตกลงกันค่ะลางร้านก็ให้เฮาหกสิบเปอร์เซ็นต์ลางร้านก็ให้เฮาหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลางร้านก็ให้เฮาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่สิแบ่งกันแล้วแต่ว่าเฮาสิตกลงตอนเฮาไปเฮ็ดงานค่ะบ่แต่ละร้านก็บ่คือกันค่ะ แล้วแต่เอ่อตกที่ตกลงกันล่ะค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็คือกินเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ นั่นล่ะแล้วก็สวัสดิการนี่ก็คือเฮาเฮาเป็นฟรีแลนซ์ค่ะเฮาจ่ายเฮาจ่ายภาษีเอง จ่ายภาษีหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเขาเอิ้น หนึ่งเก้าเก้าเก้า จ่ายภาษีทุกสามเดือนเงินที่เฮาหาได้มาเฮาก็มาจ่ายภาษีเอง เพราะว่าปกติงานที่ทั่วไปเฮาเขาเจ้าหักภาษีแล้วจั่งซี้นะแต่ว่างานนี้แต่ว่างานเฮ็ดเล็บนี่เป็นงานอิสระนั่นล่ะค่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือว่าคนที่ว่าเอออยากจะมาเฮ็ดเล็บเป็นไดนอซันซี่คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะสาวจุ๋มชุมแพจะมาตอบคำถามให้เฮ็ดคลิปสั้นๆตอบคำถามให้จั่งซี้ล่ะจ้ามื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ฝากกด subscribe ให้สาวจุ๋มชุมแพนะจ้า ที่ฝากที่กลับมาเฮ็ดคลิปใหม่ๆแล้วก็เอ่อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับช่างทำเล็บให้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย